สวัสดีครับผมร้าน BR Skirt นะครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราพามาชม โตโยต้านะครับ Yaris Ativ นะครับโฉม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลย อันนี้เป็นตัวสปอร์ตนะครับ ตัวรองท็อป คันนี้ใส่สเกิร์ตรอบคันนะครับ รุ่น Fortezza นะครับ นี่นะครับ ชิ้นหน้านะครับผม ดีไซน์ สีขาวตัดดำคาดแดงนะครับ ครับเล่นเล่นรอยต่อจากเบ้าไฟตัดหมอกลงมาถึงสเกิร์ตนะครับ รอยต่อดูเชื่อมกันลงตัวดีนะครับ ตัวนี้งานเนี้ยบนะครับ เข้ารูปเลย สีเนียนสวยด้วยครับ มาชมด้านข้างนะครับ ด้านข้างของตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบสอดเข้าไปใต้ประตูนะครับ งานจะดูแนบเนียนกลมกลืนไปกับตัวรถนะครับ ลองชมด้านข้างเต็มๆกันนะครับ ก็ดูสวยเต็มขึ้นนะครับ จากเดิมจะดูล้นๆไปนิดนึง ต่อมาชมด้านท้ายกันนะครับ สเกิร์ตด้านท้ายนะครับของ Fortezza ตัวนี้จะเป็นแบบท่อเหลี่ยมนะครับ เป็นท่อเหลี่ยมสี่ท่อเลย ท่อคู่แฝกทรงเหลี่ยมนะครับ ก็เท่นะครับ ไม่เหมือนใครนะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่เลย ดีไซน์ใหม่ไม่ซ้ำใครนะครับ มีไฟทับทิมสะท้อนแสงให้สองดวงนะครับผม ตัวนี้เป็นรถตัวรองท็อปตัวสปอร์ตที่มีสเกิร์ตติดรถมาแล้วนะครับ ทั้งสเกิร์ตข้างและสเกิร์ตหลัง งานของตัวนี้ไม่ต้องถอดสเกิร์ตเดิมนะครับ ชิ้นส่วนเดิมไม่ถอด สามารถติดทับได้เลยนะครับ เท่นะครับ ตัวนี้เท่เลย ใส่แล้วเท่ นี่ครับประมาณนี้นะครับผม Yaris Ativ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ชุดแต่ง Fortezza ลูกค้าคนไหนสนใจทักร้าน BR Skirt ได้เลยนะครับ โซนมหาชัยพระรามสองนะครับผม นี้แล้วก็ไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ